ดีแม็กมาเปลี่ยนโช้คหน้าปิ้นเลื่อนแกน 16 สเต็ปโหลด 1-4 นิ้ว ส่วนโช้คหลังใส่เป็น PTautospeed แกน 20 กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า มาค่ะ หลังจากคุยช่างเนี่ยได้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วก็มาเริ่มงานกันเลยโดยโจทย์ของลูกค้าเนี่ยอาจอยากได้เป็นปิ้นเลื่อนปิ้นเลื่อนเพราะว่ามันสามารถโหลดได้ 1-4 นิ้ว แล้วโจทย์ของลูกค้าคือไม่ชอบหน้าลอย ก็คือตอนแรกเนี่ยลูกค้าว่าอยากให้หน้ามันทิ่มหน่อยเพราะว่าช่างก็บอกเดี๋ยวขอถอดของลูกค้าดูก่อนเนาะเพราะว่าใส่สตัดมาไม่แน่ใจว่าโหลดเท่าไหร่แล้วปรากฏว่าพอถอดออกมาเนี่ยของลูกค้าโหลด1นิ้วครึ่งช่างนางก็เลยบอกลูกค้าว่างั้นถ้าลูกค้าไม่ชอบหน้าลอยเดี๋ยวนางไงจะปรับให้เป็น2นิ้วนะ เสร็จแล้วเพราะว่าตัวปิ้นเลื่อนเนี่ยมันจะปรับได้1 2 3 4เป็นนิ้วเลยค่ะมันไม่สามารถปรับเป็นมิลได้เหมือนสตัดเนาะมันไม่ได้เป็นเกลียวพอใส่เสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าไม่ถูกใจลูกค้าบอกว่าหน้ามันทิ่มไปเพราะว่าช่างแจ้งไปแล้วเนาะว่ามันเป็นโหลด1 2 3 4ลูกค้าบอกหน้ามันทิ่มไปอ่ะโอเคไม่ใช่ปัญหาเราเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะถึงก็เลยทำให้นานหน่อยไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะที่ทำนานเพราะว่าเปลี่ยน2รอบใช่จนพอรอบ2เนี่ยโอเคลูกค้าชอบใจคือสรุปคันนี้ก็คือใส่เป็นหน้าโหลด1ไปจ้าเพราะว่าโจทย์ลูกค้าตอนแรกอะเป็นบอกว่าไม่ชอบหน้าทิ่มช่างก็เลยปรับไปให้โหลด2แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วค่ะในเมื่อไม่ถูกใจเราก็ต้องปรับจนกว่าจะถูกใจเนอะโอเคเสร็จแล้วก็มาจ้านี่ค่ะเอาโช้คมาประกอบที่รถเลย นี่จ้ะแดดก็ร้อนแดดร้อนๆเราก็ลุยงานค่ะไม่ได้ยั่นเลยค่ะโอเคเสร็จแล้วขันน็อตติดปีกนกให้เรียบร้อยค่ะอัดให้แน่นเสร็จแล้วใส่ล้อไปเลยจ้า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะเสร็จคันนี้ลูกค้าใส่โช้คหลังเนี่ยนะคะโช้ค PTautospeed นี่จ้าหน้าโหลด2ก็ทรงจะประมาณนี้เลยนะจะทิ่มกว่าข้างหลังหน่อยเนาะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าไม่ถูกใจเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าโหลด1ไปให้ลูกค้าแล้วก็จะยกขึ้นมาสูงจากเดิมหน่อยกระทรงก็จะประมาณนี้เลยขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน PTautospeed ร้านประกันรั่วซึมให้1ปีมีปัญหาติดขัดอะไรเข้ามาได้เลยค่ะมีของเลยที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเดินทางปลอดภัยค่ะขอประทานโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอนานนี่จ้าหน้าโหลด1แล้วก็หลัง3ขอบคุณค่ะ